So, was machst du?
สวัสดีลุงจอด
สวัสดีครับ Kaffee zu trinken, früh morgen.
อย่า
Jetzt musst du zum Doktor.
<laughs> ลุงจอดจะไปยังลุงจอดจะไปหาหมอค่ะพี่น้อง ค่ะ ไปหาหมอเพราะว่าท้องบ่ดีค่ะพี่น้อง เวิร์นเวิร์น <laughs> ค่ะ เป็นท้องเสียค่ะพี่น้องเป็น ลุงนี่ จะกระเพาะบ่ค่อยดีจะได้บ่ค่ะพี่น้องเป็นบ่อยนะคะพี่น้องก็เลยจะไปหาหมอค่ะ เลยหยุดงานเนาะค่ะมื้อนี้ ลาป่วยอยู่เลยค่ะ ตอนนี้ก็ดื่มกาแฟแล้วก็จะไปค่ะพี่น้องไปหาหมอ
Gut, <laughs> jetzt nichts mehr. Hier, hier wächst.
ว่าแต่เจ้าของอ้วนนี่ค่ะพี่น้อง ลุงจอดนี่เป็นคนรักษาดูแลหุ่นดีมากๆนะแค่นี้ก็ว่าเจ้าของอ้วนพะนะโอ้ยเนาะ
So, ja, kann
นะพี่น้องแค่นี้ก็ว่าเจ้าของอ้วนพะนะเบิ่ง ยะ
Bye bye.
Bis dann. ค่ะบรรยากาศยามเช้าเยอรมันค่ะพี่น้อง10 โมงเช้าดูค่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศหมอกยังเต็มเลยค่ะ10 โมงเช้านะเห็นไหมคะพี่น้องอากาศขึ้นเย็นหนาวมากๆเลยค่ะ ตอนนี้พากันมาซื้อของค่ะพี่น้อง มาดู ลานจอดรถค่ะพี่น้อง ค่ะ จอดรถค่ะมาซื้อของซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะฤดูหนาวเยอรมันจะเป็นแบบนี้แหละค่ะพี่น้องบางมื้อนี่ตื่นขึ้นมานี่ ค่ะพี่น้องหมอกเต็มเลยค่ะ ดู ว้าเห็นไหมคะพี่น้องมองไม่เห็นหยังเลยค่ะพี่น้อง Schön. Mandarine.
Kannst du nachher machen,
ฮะ
wenn wir daheim sind.
79 steht hier. 150 Gramm Beutel. Freitag und Samstag ist wieder so ein
Hm?
Suppe. Kleine Nudeln, weißt du?
Für die Suppe. Ah, ja.
Mhm.
Mhm.
Ich denke, das ist da, weißt du, bei der Dose Ravioli der ganze Mist.
อ่า
Oh, das ist
ลูกอม <laughs> เวลาเป็นไปทำงานค่ะพี่น้องลุงซื้อลูกอมไปอมเพราะว่าเป็นหยุดดูดบุหรี่ค่ะพี่น้องใส่ลูกอมแทนตอนนี้ หยุดบุหรี่มาได้เกือบครึ่งปีแล้วจ้ะพี่น้อง
Da ist das, ne?
Ja, das
Das hast du Tomate, das ist das hier.
Das Tomate habe ich. Das gibt verschieden, weißt du?
Gibt's noch was anderes? Mhm. Pizza. Was willst du?
Ich habe noch.
Du hast noch. Ja, nicht so viel hast du auch nicht mehr. Nimmst du auch eine Pizza, ja?
Ah, ah. Mhm.
Probierst du mal.
Ja.
Ja, da. Jo. Denkt, schmeckt.
อืม
Na, was anderes.
ขนมขบเคี้ยวค่ะพี่น้องขาดบ่ได้คือนมค่ะพี่น้องนม
Nom.
<laughs>
Nom.
เออนม
Nom.
เนี่ยขาดบ่ได้คือนมเพราะว่าลุงนี่โอ้ดื่มกาแฟมากๆชอบดื่มกาแฟค่ะพี่น้องขาดบ่ได้คือ
<laughs> Nom. Ja, das ist Angebot.
นี่นมไป
Nix.
ใส่กาแฟแล้วก็
Ja, hier, sauber ist. Was ist das?
เดี๋ยวไปเอากาแฟค่ะ กาแฟเม็ดค่ะพี่น้องจะมีทั้งเม็ดทั้งบดนะคะขายนี่
Immer noch eins.
Oder nimm Großpackung, wenn weil vielleicht noch.
Eins,
ตอนนี้จะไปเอาไข่กันค่ะพี่น้องนี่ไข่ก็มีหลายเกรดหลายไส้ค่ะไส้ M ไส้ L เนาะค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นพวกเนื้อค่ะพี่น้อง พวกเนื้อเนาะค่ะ ไส้กรอกก็มีเยอะค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ มีหลายแบบนะคะไส้กรอก
Wieder, ne? Gut?
Ja, this is, yeah, this is นี่ ไส้กรอกเล็กค่ะพี่น้องโอ้ย เยอะเลยค่ะไส้กรอก นี่อยู่นี่ก็มีมาม่าด้วยค่ะพี่น้องพุ่น พุ่นเห็นไหมคะพี่น้องมาม่าพุ่น แบบ เป็นกระป๋องก็มีแบบเป็นห่อก็มีค่ะ น่ามาม่า อันนี้ไปลองค่ะพี่น้องนี่ นี่ รสไก่เนาะค่ะ เพราะว่า ลุงจะชอบกิน รสไก่ค่ะพี่น้องนี่ป้ายุจะเอาไปลองเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวของป้ายุจะเอารสเนื้อค่ะพี่น้อง เนื้อ รสนี่รสต้มยำ เดี๋ยวจะเอารสเนื้อแล้วก็ ค่ะ เดี๋ยวป้ายุจะเอารสเนื้อ ห่อหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็เอารสต้มยำห่อหนึ่ง ของยี่ห้อนี้ยังบ่เคยกินค่ะพี่น้องแต่เอาไปลองเนาะค่ะเนาะ ไปลอง เอาไปลองดูค่ะ เคยกินแต่ ของยำๆเนาะค่ะของ ยำๆนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งปลาบัดนี้ป้าอยู่อยากได้ปลาแซลมอนเนาะค่ะ นี่ปลาแซลมอน ได้แล้วค่ะ น้ำค่ะพี่น้องค่ะ ทุ่งกัน แล้วก็จะเอาอันขวดเล็กไปนำเนาะ เนี่ย
Warm.
อือฮึเอา <laughs>
Na, warum?
ไปของไปเกี่ยว ลังน้ำเขาเจ้าล่มซะลุงจอด ลุงอยากได้ ถั่วขาวค่ะพี่น้องผสมซอสมะเขือเทศเนาะค่ะ เพิ่นว่าอร่อยว่าซั่นว่า
Mal probieren.
เดี๋ยวโอเค ลุงไปจ่ายตังค์แล้วจ้าพี่น้องมาเนี่ย ของแล้วจ้าพี่น้องมาขึ้นรถกันแล้วจ้า เข้าบ้านกันแล้วค่ะ ค่ะฝรั่งป้ายุนี่จัดการเองคนเดียวเลยค่ะพี่น้องมาซื้อข้าวซื้อของ <laughs> เป็นชอบเฮ็ดคนเดียวค่ะพี่น้องคันเฮ็ดอิหยังนี่ชอบเฮ็ดคนเดียวเฮาไปเฮ็ดซอยนี่ก็คือเฮาไป เคียงเพิ่นซื่อๆเพิ่นจะเฮ็ดบ่ถนัดเนาะค่ะ เฮ็ดผู้เดียวถนัด เดี๋ยว ป้าอยู่ได้ ผักชีลาวผักหอมไป หมกเห็ดดำค่ะพี่น้องจะหมกใส่ปลาแซลมอนค่ะพี่น้อง ปลาแซลมอนก็ได้ค่ะ กำลังเก็บใส่ถุงค่ะ จ้ะ เบิ่งพี่น้องสายๆก็ยังหมอกเต็มอยู่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศนี่ หมอกมาเบิ่ง นี่ซุปเปอร์มาร์คก็อยู่ข้างทุ่งค่ะพี่น้องเบิ่ง เบิ่งนี่ ข้างทุ่งก็พู้นน่ะ เบิ่งพี่น้องพู้นน่ะ เห็นไหมคะพี่น้องโอ้หมอก ค่ะ โอ้โห แล้วค่ะยุโรปจะเป็นแบบนี้แหละ ค่ะ ยิ้มนะลุงยอด
Jua, jua.
<laughs> ก้มหน้าก้มตาเก็บอย่างเดียวลุงยอดค่ะ คุณนะ โอ้โอ้
Oh.
นี่รถบัสประจำทางค่ะ Über mich an.
Ich hab ich jetzt. Da, der da. Was jetzt?